สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ Subaru XV นะครับ สองพันยี่สิบ Up นะครับ เก้า นิ้วจอตรงรุ่น Android นะครับ หน้ากากมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้ช่องใส่ของนะฮะ รุ่นนี้นะครับ ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ซี พี ยู นะครับ เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ สาม ซี พี ยู สองจุดเจ็ด GHz ทู เค ram แปด สองห้าหก ครบถ้วนแบบนี้เลยนะครับ YouTube Google Maps สั่งงานเสียงได้นะครับ ตัวนี้นะฮะ นะครับผม YouTube Google Maps สั่งงานเสียงได้นะครับ แล้วก็ภาษานี่ Multi Language เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ นะครับ จี พี เอส ได้นะฮะ จี พี เอส ได้เต็มจอได้วิทยุได้เหมือนเดิม กล้องคันนี้กล้องรอบคันนะครับ ของเดิมทำไม่ยากนะฮะ ระบบไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ delay แป๊บหนึ่งนะฮะ ตามระบบของเดิมนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ระบบ DSP DTS มีครบ สี่ จี SIM Wi-Fi ห้า จี CarPlay Android Auto ไร้สายนะครับ ครบนะครับผม มีให้ครบนะครับ แล้วก็ ระบบเนี่ยฮะ ดีมากนะครับ Google Map ได้นะฮะ ครบถ้วนนะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ แบ่ง สอง จอได้โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Play Store นะครับ รุ่นนี้แล้วก็ลงทีวีออนไลน์ได้ครบนะครับ Voice Search ได้นะฮะ เมกะบางนา อันนี้ภาษาอังกฤษนะฮะนิดนึง เมกะบางนา เมกะบางนา โอเคนะฮะ อันนี้เราตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเคนะฮะ ก็อันนี้ จี พี เอส นะครับผม ประมาณนี้ซูมได้ move ได้นะครับ โอเคครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ